กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์โปรดของเราอย่าง Toilet Tower Defense ในที่สุดนะครับเซิร์ฟนี้ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยและหลังจากเซิร์ฟนี้นะครับโดนปิดตัวไปประมาณน่าจะเกือบเกือบเดือนเลยมั้งใช่ไหม
ใช่
เนื่องด้วยจากปัญหาลิขสิทธิ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้เซิร์ฟเนี้ยถูกปิดไปแต่ว่า unit ต่างๆหรือว่าตัวละครที่เรามีก็ยังไม่หายไปนะครับเพราะว่าเขาก็แจ้งอยู่ใน Discord ว่าข้อมูลของเราจะอยู่ครบถ้วนเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันถูกปิดไปคุณผู้ชม EP ล่าสุดจึงอยู่ที่แค่ EP 62ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะไป EP 65 แล้วมั้งมารื้อฟื้นความทรงจำกันนิดนึงคุณผู้ชมโอ้โหไม่ได้เล่นกันนานเลยลืมเทคนิคไปหมดแล้วเนี่ยว่าตัวละครไหนอะไรยังไงนะครับ
ใช่
โอเคเราจะเอาเป็น Mystic ไปตัวหนึ่งตัวฟาร์มเงินแล้วก็ตัว อะไรนะ Dancing Speaker Woman นะครับ Make Camera Man Dark Speaker Man โอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันในด่าน
ไม่มีจ้ะ
Palm Paradise แล้วกันโอเคไม่ได้เล่นนานไม่รู้ว่าอะไรยังไงงั้นเรา sample ที่ hard ก่อนแล้วกันเดิมมาแน่นอนว่าเราต้องวางเจ้า Dark Speaker Man ก่อนคุณผู้ชม เอาไว้บริเวณตรงนี้แล้วกันนะครับ
ลืมไปหมดแล้วอ่ะทุกคนเทคนิคอ่ะ
ลืมวิธีการเล่นไปหมดแล้วนะครับเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้มานานมากเลยคุณผู้ชม
ใช่
แล้วก็หลังจากนี้ก็คงจะได้เห็นเซิร์ฟนี้กันบ่อยๆนะครับมาลงในช่องเพราะว่าเป็นเซิร์ฟหลักของเรา ผมชอบมากเลยนะเนี่ยเซิร์ฟนี้เนี่ย
ใช่
โอเคลงเจ้า Dark Speaker Man เพิ่มอีกหนึ่งตัวที่จริงเราควรอัพเพิ่มเป็นเลเวล2หรือเปล่าลืม <laughs> เราไม่น่าไปวาง2ตัวเลยลืมวิธีการเล่นไปหมดแล้วอะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราวางเจ้าตัวผลิตเงินนิดนึง เอาไว้ตรงนี้ คุณช่วยกันวางตัวตีหน่อยสิเนี่ยพวกมันหลุดไปกันเต็มเลยเนี่ย
ฉันไม่มีตัว
โอเค วางตัวเงินได้เพิ่มอีก2ตัวนะครับ อ่ะทีนี้ก็ครบแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราเอาตังมาอัพเจ้า Dark Speaker Man นิดนึงแล้วก็หลังเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับทางเซิร์ฟเวอร์มัน episode เนี่ยมันตามหลังอยู่ใช่ไหมปกติแล้วเขาจะอัปเดต map ใหม่ทุกๆ episode ที่มาใหม่ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ episode มันตามหลังไม่แน่ใจว่าเขาจะ ค่อยๆเพิ่มมาทีละ episode หรือเปล่า อย่างเช่นตอนนี้อยู่ที่62ใช่ไหมเขาอาจจะเพิ่มมาเป็น63แล้วก็64แล้วก็65หรือว่าเขาจะกระโดดข้ามมาเป็น65แล้วก็รวมทุก EP ที่ผ่านมาเลยหรือเปล่า อันนี้ก็น่าสงสัย
ใช่อันนี้ก็
เพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องฟาร์มตังเก็บเอาไว้สำหรับตัวใหม่กันดีกว่า
เราจะได้มีมารีวิวเพราะว่าพี่สองคนค่อนข้างโชคร้ายในการสุ่มตัว
เขาเรียกว่าเกลือสุดๆไปเลยอะ wave 7ก็ เริ่มไม่หลุดแล้วนะครับเพราะว่า Dark Speaker Man เราอัพจนถึงเวล4แล้วอัพเป็นเวล5ตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราเอาเงินมาอัพเจ้าตัวผลิตเงินนิดนึงคุณผู้ชม
เต้นอยู่ตลอดเวลาแหละ
เต้นอยู่ตลอดเวลาแบบไม่เมื่อย
มันแบบอะจืบอะจืบอะจืบ
อาจืบอาจืบอาจืบ โอเคตอนนี้ wave 10เราน่าจะวางเจ้า Mech Cameraman ไปช่วยนิดนึงคุณผู้ชมเพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะฆ่าบอสได้หรือเปล่าเนี่ยตัวละครคุณจะฆ่าบอสได้ไหมน่ะ
ได้สิ
โอ้ยแต่ว่าเจ้าตัว
อัพตันแล้วนะ
Dancing เนี่ยมัน damage 5,000 เลยนะ แต่ว่า cooldown 1 วินาที สุดยอด damage โคตรแรง
ตอนนี้น้องๆทุกคนคือปิดเทอมกันยังอะ
นั่นดิ
ตอนนี้คือปิดเทอมกันแล้ว
ตอนนี้ทุกคนน่าจะหลายๆ คนน่าจะปิดเทอมกันหมดแล้วนะครับสำหรับน้องๆ
ใช่
ที่ ติดตามในช่องเรา จริงๆก็ <laughs> ทั่วประเทศก็น่าจะปิดเทอมกันหมดนะ
เออพี่แพรไม่รู้เลยอะเพราะว่าจบนานแล้วอะ จริงๆก็จบมาได้ปีหนึ่ง <laughs> นานไหมอะ
โอเค อัพเจ้า Mech Cameraman ตอนนี้มี 2 ตัวแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บตังค์เพื่อซื้อเจ้า Mystic Cinema Man กันคุณผู้ชม
ปิดเทอมน้องทำอะไรกันบ้างอะอันนี้คืออ่านหนังสือหรือเล่นเกมอย่างเดียว <laughs> หรือเราจะมาฟาร์มตังกับ Toilet Tower Defense กัน
แน่นอนว่าเด็กเรียนอย่างเราจะต้องเล่นเกมอย่างเดียวอยู่แล้วแหละ
<laughs> เล่นเกมอย่างเดียวไม่ได้นะอย่าลืมดูคลิป Aden Monster ด้วยนะ
แม่นแล้ว โอ้ อันเจ้าตัว Mutant Toilet นี่น่าจะเป็นตัวล่าสุดของ EP 62 คุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้ไปน่าจะไปถึง EP 65 แล้วมั้ง
<laughs> อืม
แต่ว่าผู้พัฒนานี่เขาก็เก่งจริงๆนะ สามารถ ฟื้นกลับมาได้ด้วยอ่ะ
ใช่
ไม่รู้ว่าเขาไปแก้ไขยังไงมานะครับ ซึ่งทำให้เราได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งอ่ะคุณผู้ชม
ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้เล่นอีกแล้วนะเนี่ย
ใช่ เพราะว่าผมไปหาเจ้าตัวเซิร์ฟแนว Tower Defense ที่เป็นเกี่ยวกับ Skibidi Toilet เนี่ยคุณผู้ชม มันไม่มีเซิร์ฟไหนที่สู้เจ้าตัวเซิร์ฟนี้ได้เลยอะ เซิร์ฟอื่นคือมันไม่สนุกเลยนะครับ
ใช่
สู้เจ้าเซิร์ฟนี้ไม่ได้เลย
ใช่สนุกที่สุดละ
ตอนนี้ก็วาง Titan Cinema Man ไปเลย แล้วก็อัปเกรดให้เป็นเลเวลตันคุณผู้ชม คลิปวิดีโอนี้อาจจะมาเล่นให้ดูกันแบบสั้นๆนิดนึงนะคุณผู้ชม เพราะว่า มันรื้อฟื้นกันนิดนึง <laughs> ไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้ค่อนข้างนานนะครับ น่าจะเกือบๆเดือนเลยมั้งเนี่ย ที่เซิร์ฟนี้ถูกปิดไป
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวมาจัดเต็มกัน แล้วก็เดี๋ยวรอ ดู EP ใหม่กันว่าจะมีตัวละครอะไรใหม่ๆเข้ามา แน่นอนว่าเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูแน่นอน ในระหว่างที่หายไปก็เดี๋ยวไปฟาร์มเงินมาเยอะๆเลยสำหรับในการเปิดตัวใหม่ โอ้โห ตอนนี้มาถึง EP เอ้ยไม่ใช่ EP <laughs> ตอนนี้มาถึง wave ที่ 24 แล้วนะครับ พวก Toilet ก็มากันเป็นขโยงเลย แล้วก็มีเจ้า Mutant มาอีก 2 ตัว ซึ่งตอนนี้เจ้า Titan Cinema Man เราน่าจะเอาอยู่แล้วเนี่ย ไหวหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวอัพให้เป็นเวล 5 เลยใช้เงิน 8,000 บาท ตอนนี้มี 7,900 เลยเนี่ยขาดตังค์อีกแค่100เดียวเอง เออ ได้แล้ว โอ้ย จะไหวหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไหวอยู่มั้ง เออ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค โอเค ไม่มีปัญหา ตอนนี้ wave ที่ 33 นะครับ เดี๋ยวเราขายเจ้า Dark Speaker Man นิดนึงคุณผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะซื้อเจ้า Titan Cinema Man มาเพิ่ม อ่ะ เอาไว้บริเวณตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อัปเกรดไป ตอนนี้ได้สูงสุดอยู่แค่เลเวล 4 เพราะว่าตังค์เราไม่พอ คุณมันหลุดไอ้พวกนี้ไปกันเต็มเลยคุณช่วยกันวางตัวเลยคุณมีตังค์ต้อง 20,000 แน่
ไม่ฉันวางตัวหมดแล้วนู่นไงฉันดักไว้ฝั่งนู้นไงเห็นไหม
โอ้ my god
เอ๊ะ
ใน EP ล่าสุดนะครับมีการต่อสู้กันของบอสด้วยคุณผู้ชมแต่ว่าบอสที่ออกมาต่อสู้เนี่ยเป็นบอสตัวปลอม
หรอ
เป็นบอสตัวปลอมนะครับที่ออกมาต่อสู้โดยปลอมตัวเป็นบอสของจริง
โอ้ my god
ทำให้เจ้า Titan Cameraman โดนโจมตีอย่างหนักนะครับด้วยระเบิดคุณผู้ชม หลายๆคนน่าจะได้ดูกันแล้วเนื้อเรื่องกำลังเจ้มจนเลย
ใช่เดี๋ยวพี่แพรจะไปหาดูอีกรอบขอโทษนะพี่แพรไม่ได้ดูจริง EP เนี่ย
เฮ้ยคนตามโลกไม่ทัน
เออ
โอเคตอนนี้นะครับเราวางเจ้า Titan Cameraman Cinema Man 2ตัวแล้วก็เดี๋ยววางเพิ่มอีกสักตัวเลยแล้วกัน อ่ะ ตอนนี้ได้เวล4เหมือนเดิมเราจะมาตันอยู่ที่เวล4ตลอดเลยอะตังไม่พอคุณผู้ชม เหลืออีกแค่10 wave นะครับในด่าน hard จะมีทั้งหมด50 wave แต่ก่อนด่าน hard มีอยู่แค่30 wave เองนี่
ใช่มันมีแค่
รู้สึกว่าเขาจะปรับใหม่นะครับเป็น50 wave แทนเทียบเท่ากับเจ้าตัวด่าน Nightmare เลย
โหแล้ว Nightmare ไม่มี100 wave เลยเหรอ
ใช่ Nightmare มีประมาณ200 wave
โหจริงปะเนี่ย
ไม่หรอก
อ่ะ
รู้สึกว่าในด่าน hard จะไม่มีเจ้าตัวพวกยิง missile ออกมาใช่ไหมยังไม่เห็นเลยนะครับพวกตัวที่ยิง missile ออกมาเพื่อทำ stun น่ะไม่งั้นคงได้เห็นเจ้าความสามารถของ Dancing Speaker Woman คุณผู้ชมที่สามารถสะท้อนการโจมตีพวก missile ออกไปได้ ในด่าน hard น่าจะไม่มีนะครับโอ้พูดถึงก็มาเลยนี่ไง <laughs> เจ้าตัวยิง missile
เฮ้ย
ไหนลองดูซิยิงใส่สักตัวหนึ่งหน่อย อ้าว
ยิงยัง
ยิงยังอ่ะ อ้าว
เอ้า เอ่อ ตุยเย่
อยู่ๆก็ warp หายไปเลย
มันโดน
<laughs> คืออะไรอ่ะโดน
ไม่มันโดนไททันคุณ
จริงเหรอ
จี่ไงใช่
อยู่ๆก็หายแวบไปกับตา โอเคเดี๋ยววางเจ้าไททันเพิ่มสักตัวหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมกันเหนียวไว้หน่อยดีกว่าเพราะว่ามันค่อนข้างหลุดมาเยอะแล้ว ตันอยู่ที่เวล4นะครับน่าจะพอไหวอยู่ โอเคตอนนี้เราเดินทางกันมาจนถึง wave สุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมก็คือ wave ที่50จริงๆผมรู้สึกว่าเจ้า Titan Cameraman ที่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดน่าจะเก่งกว่าเจ้า Cinema เยอะเลยนะครับหลังจากที่ผมลองใช้มาเจ้า Titan Cinema เนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เจ้า Cameraman โหดกว่าเยอะเลยแต่ว่าผมยังสุ่มไม่ได้ภายในคลิปวิดีโอหน้าผมอาจจะฟาร์มเงินมาแล้วก็มาลองสุ่มให้คุณผู้ชมดู <laughs> ไม่รู้ว่างบเท่าไหร่ถึงจะได้นะครับอาจจะต้องเปิดเจ้าตัว lucky เสริมด้วย คุณมาหลุดออกไป3ตัวกองทัพข้างหลังคุณจะจัดการได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องห่วงกองทัพพี่แพ้ต้องชนะอยู่แล้ว
มีหมอด้วยข้างหลังก็มีบอสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มา <gasps>
เจ้าบอส Toilet 3.0 ไหวหรือเปล่ากับ Titan Cinema Man ทั้งหมด4ตัว
นี่ไงไอตัว stun แต่เอ้ยทำไมมันดูไม่เหมือนไม่ stun เลยปะ
ใช่เลเซอร์พวกนี้มันอะไรเนี่ยเลเซอร์อ๋อ stun อยู่โอ้ยแต่ stun แป๊บเดียวเพราะว่าเรามีหมอ
ว้าวเห็นไหมพี่แพร เจ๋ง
เจ๋งแจ๋ว
สุดปั๊บปิ๊บปุ๊บ
วู้ ไม่ได้เล่นนานก็ยังพอได้อยู่โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาเล่นให้ดูกันแบบสั้นๆถือว่าเป็นการรื้อฟื้น <laughs> ความทรงจำในการเล่นนะครับวิธีการเล่นต่างๆและเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วู้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>